เรือออกแล้ว บ๊ายบาย <laughs> อืมเรือขับถอยหลัง ออกฝั่งกันแล้วกำลังจะเดินทางไปเกาะล้านกัน เฮ้ยดีเราอยู่ด้านหน้าเนาะ
อ่ะนี่ไงเรือไปแล้ว
หมุนแล้วมันหมุนแล้ว ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ครั้งแรกอะ
ดีนะโชคดีนะ
<laughs> ครับ
ถือว่าโชคดีนะ
พี่เขาบอกถือว่าโชคดี
ปกติ ปกติว่าถือว่ามีคลื่นได้อย่างนี้เลย
อ๋อ
อ๋อวันนี้ไม่ค่อยมีคลื่นเหรอ
ตอนเช้ามาก็ไม่มีตอนจะกลับไปก็ไม่มี
อ๋อ
ธรรมดาลมไม่คลื่นลมไปนี่แบบ
พี่เขาบอกว่าวันนี้โชคดีปกติจะมีคลื่นแต่วันนี้ไม่ค่อยมีคลื่นมันก็ทำให้เราเมาเรือน้อยลง ได้ยินไหม
ดี แต่ถ้าไปเกาะคนเยอะ
ครับโอเค
มาก มาก เทศกาล
อันนี้ยังทาครีมอยู่เลยนะครับ เรือมันออกไปตั้งนานแล้ว
กำลังไม่พาไปอ่าน
โน่นแหลมมะลิไฮ
ถ้าจะถ่ายรูปก็ไปนั่งฝั่งนู้นขากลับก็นั่งฝั่งนู้นให้มันตรงกับฝั่งนู้นเขา
เราต้องนั่งฝั่งโน้น
ใช่ครับขากลับเออขากลับขากลับก็นั่งฝั่งนี้
อ๋อ
แล้วก็หัวเรือก็หันหน้าฝั่งนู้น
อ๋อ
เราจะถ่ายฝั่งนู้นได้
งั้นรอบนี้ก็คือเฟลเลยเนี่ย
ก็ต้องนั่งฝั่งนู้นแล้วก็ถ่ายเข้าไปนั่นเอง
พลาดละ
ใช่ครับก็ขาไปก็จะได้
ไปนั่งแอบกับ
ฝรั่งด้วยครับ
ใช่
จะได้วิวข้างนี้ จะได้วิวเขาข้างนี้